ด่วนเจ้าพระยา คนเยอะเลยครับเนี่ยเป็นฝั่งพระราม 5 จะเป็นซอยบางกรวยที่จะไปทางการเดินทางทางเรือเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม เวลานี้นะครับเป็นเวลาประมาณเกือบ8 โมงเช้าแล้วครับ <laughs> คือพี่เล็กเนี่ยไปส่งเด็กๆครับ แล้วก็ต้องผ่านบริเวณนี้ฮะรถติดพอรถติดเราก็เลยเลี่ยงมาด้านนี้ฮะหวังว่าจะเป็นทางลัด แต่ใดๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าตรงนี้มันเป็นสะพานพระราม 5เนาะ เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูดีกว่า <laughs> คือวิวตรงนี้สวยครับสวยมากเพราะว่ามันเป็นจุดประมาณ กึ่งกลางระหว่าง ก็คือเป็นสะพานพระราม 5 ตรงบริเวณที่ข้ามไปนครอินทร์กับเชื่อมต่อกับติวานนท์ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยมันจะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างท่าน้ำนนท์กับสะพานเจษฎาบดินทร์แต่ถ้าเกิดว่าเรามายืนอยู่ตรงบริเวณจุดสะพานพระราม 5เนี่ยเราจะมองเห็นนู่นเลยครับ เห็นวิวไหมฮะ เห็นวิวไหม สวยมากก็คือบริเวณเนี้ย ถ้ามองไปด้านนู้นน่ะ จะเป็นแถวสะพานพระราม 8 พระราม 7 พระราม 6นะฮะก็คือจะเชื่อมต่อกันหมดเลยแล้วก็ ที่เห็นอยู่โดดเด่นอยู่ตรงนู้นแต่ว่าบางตึกของการไฟฟ้าเนี่ย ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะรัฐสภาใช่ไหมฮะ รัฐสภาหลังใหม่อ่ะที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมนั่นแหละสวยมากแต่ทีนี้ว่าถ้าเราอยู่จุดเนี้ย <laughs> มันจะบังกับ <coughs> ตึกของการไฟฟ้า นะ ทีนี้เลนส์กล้องตัวนี้มันดูเหมือนว่า มันไม่ได้เป็นเลนส์กล้องแบบเหมือนกล้องโปรใหญ่ๆอะฮะมันก็เลยซูมไม่ได้แบบเต็มที่ เดี๋ยวเพล็กลองซูมให้ดูนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้เป็น feel แม่น้ำเจ้าพระยานะครับชั่วโมงเร่งด่วน ก็จะเห็นเรือด่วนวิ่งผ่านไปบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเรือด่วนเนี่ยจะเช้ากว่านี้นะครับเช้านี้6 โมงเรือด่วนเยอะมาก ช่วงประมาณ6 โมงเช้าอะฮะ เรือด่วนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะมากๆด้านนี้จะอยู่ฝั่ง ตรงข้ามกับท่าน้ำนนท์นะครับฝั่งนี้จะเป็นพระราม 7วัดเขมาแล้วก็เป็นการไฟฟ้าบางกรวยตรงนู้นนะครับเห็นไหมฮะการไฟฟ้าบางกรวยที่อยู่ริมน้ำน่ะ อันนั้นน่ะใช่ครับแล้วก็ที่เห็นอยู่หลังการไฟฟ้าบางกรวยตึกสูงๆอันนั้นน่ะเป็นตึกใบหยกนะ เป็นตึกใบหยกนะฮะที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย95ชั้น นะครับก็คือเขาสูง แล้วก็มองเห็นแต่ไกลมองแบบนี้เหมือนจะใกล้นะครับแต่จริงๆแล้ว <laughs> อยู่ไกลอยู่หลังตึกการไฟฟ้าไปโอ้ยคนละทิศคนละทางเลย นู่นเห็นไหมครับตึกมหานครเราก็มองเห็นนะจากจุดนี้ตึกมหานครเราก็มองเห็นนะครับ นี่ตึกมหานครจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเรือด่วนเจ้าพระยา ถ้าเป็นช่วงประมาณ 6-7 โมงเนี่ยคนจะแน่นมากครับตอนนี้ก็แน่นนะตอนนี้ก็ถือว่าแน่นนะแต่ว่าถ้าเป็น 6-7 โมงเนี่ยรถเรือคือแน่นมากกว่านี้อีกนะครับแน่นมากกว่านี้อีกเพราะว่าคนมันเป็นแบบชั่วโมงเร่งด่วนนะฮะคนก็จะเดินทางกันแบบว่าเยอะมาก เดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตดีๆนะฮะเราจะเห็นได้ว่า คนเนี่ยจะไม่ค่อย นั่งรถเมล์กันสักเท่าไหร่ นะฮะคือไม่ใช่ไม่นั่งรถเมล์นะคนนั่งรถเมล์น้อยลงครับแล้วก็รถเมล์เองเนี่ยก็วิ่งน้อยลงด้วยเนื่องจากมันมีรถไฟฟ้านะฮะมีรถไฟฟ้าเพื่อที่จะเหมือนขนส่งมวลชนจาก ชานเมืองอะฮะเข้าไปอยู่ในตัวเมืองอย่างเงี้ยด้วยความรวดเร็วมันก็น้อยมากเลยที่คนจะมาต่อเรือต่อรถแบบนั่นส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดอยู่ใกล้รถไฟฟ้าก็คือขึ้นรถไฟฟ้าทีเดียวเลย มันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็สามารถล็อกเวลาได้นะฮะสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสถานีนี้ไปถึงอีกสถานีหนึ่งกี่นาทีอย่างเงี้ยฮะคือไม่เลทเลยคือตรงเป๊ะ <laughs> อาจจะมีเลทบ้างเล็กน้อยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคือเวลาเขาจะตรงเป๊ะมาก นะเนี่ยเป็นฝั่งพระราม 5ทางนู้นก็ จะเป็นซอยบางกรวยที่จะไปทางการไฟฟ้าบางกรวยนู่นลึกไปนู่นเลยฮะลึกไปนู่นเลยไปโผล่ ตรงบริเวณการไฟฟ้าบางกรวยแล้วก็ไปถึงนู่นเลยอะไรนะ ไอโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เรือด่วนเจ้าพระยา คนเยอะเลยครับ คนเยอะเลยครับ ในหนึ่งวันเนี่ยคนเดินทางทางเรือเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ในหนึ่งวันนะ เยอะมากๆเลยฮะทีเนี้ยบางทีเราแบบทำงานของเราอยู่ในมุมของเราเราไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยโลกภายนอกเนี่ยเขาเป็นแบบไหนไงเพราะว่าเวลาของพี่เล็กเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับการที่จะแบบตื่นมาดูคนแบบ เดินทางเรือช่วงเช้าอะไรเงี้ยมันคนละเวลากันทีนี้พอเรามาเห็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับผมได้ feel ไปอีกแบบนึงเห็นไหมครับโดมสีทองทองเจดีย์สีทองนู่นนะฮะ เจดีย์สีทองนู่นน่ะ เห็นไหมครับเจดีย์สีทองนั่นน่ะรัฐสภานะฮะ สวยงามมากเห็นแต่ไกลเลยครับ เห็นแต่ไกลเลยทีเดียว นี่ก็เป็นบ้านแบบริมน้ำที่ยังเห็นได้อยู่นะฮะ ฝั่งนี้ยังเห็นได้อยู่นะเป็นบ้านริมน้ำแบบอย่างเงี้ยยังเห็นได้อยู่ นะ แต่ส่วนฝั่งนี้คือบ้านริมน้ำจะไม่มีแล้วครับเพราะว่า เขาทำกำแพงเขาเรียกว่ากำแพงน้ำอ่ะ เนี่ยฮะเขื่อนกั้นน้ำอะครับผมนะ barrier กั้นน้ำอ่ะแบบนี้ฮะ ตลอดแนวเลยเมื่อก่อนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่แบบว่าเป็นบ้านชานริมน้ำเหมือนกันนะ แต่ฝั่งนี้ก็คือ ไอ้กำแพงกั้นน้ำน่าจะอยู่ด้านในนะแต่ว่าบ้านริมน้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับฝั่งนู้นเป็นท่าน้ำนนท์ นู่นฮะฝั่งนู้นคือท่าน้ำนนท์นะ ท่าน้ำนนท์อยู่ด้านนู้น แต่สะพานเนี้ยสะพานพระราม 5เนี่ยนะครับ เขาจะ ให้เดินได้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งที่พี่เล็กยืนอยู่ แต่ฝั่งนู้นเนี่ยจะไม่มีทางเดินแบบนี้นะฮะฝั่งนู้นไม่มีทางเดินนะฝั่งนู้นก็จะเป็นแค่คอนกรีตถนน ไม่มีทางเดินแต่ว่าทางเดินมีฝั่งนี้ฝั่งเดียว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าฝั่งนู้นมีอีกก็จะอาจจะดู วิวด้านนู้นได้อีกนะนู่นเห็นไหมฮะสะพานเจษฎาบดินทร์อยู่ริบๆนู่นเลยอยู่คนละฝั่งกันมองไม่เห็นฮะมองไม่เห็น อ่ะสำหรับคลิปนี้โอเคครับผมพามาดูประมาณนี้ <laughs> ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ <laughs> สวัสดีครับ
Lekky story channel นะครับผมนะ